สวัสดีครับ จานะนะครับจาก Vizards Band Vizards Channel นะครับเบวิงแบนนะครับบริษัทแจ๊สนาร์นะครับ ก็ วันนี้ผมโฟล์คซองเนาะช่วงนี้โฟล์คซองเยอะหน่อยเพราะว่า มีของทางสายนี้เข้ามาเยอะ นะครับ กีตาร์อยู่ในมือเนี่ยเป็น product ของทาง Enya Music นะครับก็ ก็ก่อนอื่นก็คือต้องขอบคุณทาง Enya นะครับที่ ใส่ใจนะครับคอนเทนต์ทางการศึกษาของทางช่องเรานะครับเขาก็ มอบ กีตาร์มาให้สี่ตัวสำหรับการใช้ให้ผมทำไลฟ์สอนให้ พี่ชายผมไว้ใช้เล่น แจ๊สให้นักร้องชายผมเอาไว้เล่น band แล้วก็ให้แฟนผมเขาไว้เป็นภาระนะครับก็คือยังเล่นไม่ค่อยได้หรอกก็งอกก็แงกนะ ก็ถือว่าเหมือนซื้อโรเล็กซื้อพ่วงนะครับ <laughs> ก็เลยก็เลยก็ขอบคุณที่ดูแลนะครับเข้ามาเยอะมากจนต้องรีบถ่ายให้มันเคลียร์เพราะของมันค้างเยอะนะครับก็เริ่มจากตัวแรกเลยที่เขาให้ผมมาใช้ในการทำ ไลฟ์สอนทุกวันทุกวันพุธเนี่ยผมจะทำไลฟ์สอนไอเดียโซโล่อยู่แล้วก็เขาก็สนับสนุนตัวนี้มาแต่ก่อนอื่นจะพูดถึง Enya เนี่ยก่อนจะขอบคุณ Enya ก็ต้องขอบคุณ ลูกศิษย์คนหนึ่งก็คือน้องมะไฟนะครับที่ มะไฟก็เคยทำงานอยู่ Enya แล้วเขาก็เหมือน เขาคอยเป็นสะพานเชื่อมให้ระหว่างผมกับคุณเมา ทาง Enya ว่า อยากอยากให้มาช่วย support ในส่วนของของช่องการศึกษาแล้วเหมือนทาง Enya Thailand เขาอยากจะปรับ ปรับแบรนด์ให้ให้คนมองกีตาร์ไม่ได้เป็นกีตาร์แบบสำหรับเริ่มต้นขนาดนั้นอะไรเงี้ยเขาก็เลย ติดต่อเข้ามาช่วยเหลือทางวงนะครับ ก็ยอดขายน่าจะไม่ได้เพิ่มแต่ว่าได้บุญแน่นอนอันนี้อันนี้ confirm นะครับโอเคพูดถึงกีตาร์อยู่ในมือผมก่อนนะครับกีตาร์ตัวนี้คือเป็นอ่าเป็น product ผมเข้าใจว่าเป็น product กีตาร์ไฟฟ้าซีรีส์สองที่ใหม่ที่สุดณเวลานี้แล้วกันในโมเดลนะถ้าเกิดถ้าเกิดไม่นับไม่นับอ่า Enya G เจ ที ตันแจ็คเนี่ย เพราะว่ามันจริงๆตอนนี้ Enya มีสองโมเดลคือ Sona อ่า Enya Nova Go Sonic กับรุ่น Inspire เอ่อ Nova Go Sonic ก็คือเป็นเหมือนพูดถ้าให้เข้าใจง่ายคือนึกถึงพวก Gibson Les Paul Junior ครับจะหน้าตาคล้ายกันแล้วก็แล้วก็จะเป็น Inspire Inspire จะเป็น Strat แบบ sing sing hum เป็น Super Strat นะครับ ก็ สเปคคร่าวๆพูดตัวนี้พูดถึงตัวนี้ก่อนกันก็คือ วัตถุดิบทั้งหมดนะครับก็คือทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ แค่นั้นเลยไม่มีอะไรหล่อขึ้นมานะครับแล้วก็ เป็น super strat ยี่สิบสี่ fret มี zero fret นะครับเขาบอกมันทำให้ตั้งสาย ได้เตี้ยมากๆแล้วก็มีความนิ่งของเสียงเยอะ นะครับแล้วก็ระบบวงจรปิกอัพเป็นแบบ sing sing hum นะครับ หรือบางคนก็เรียก hum sing sing ก็แล้วแต่เรียกนะครับแล้วก็มี control ห้าแก๊ก แบบ ผมจะไม่ค่อยชอบพูดเหมือนแบบยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะแบบว่า กีตาร์ค่าย F กีตาร์ค่าย G ผมไม่พูดผมก็คือเป็นห้า ห้าแก๊กเหมือนกีตาร์ Fender ครับ ซึ่งผมก็ชินว่าผมมันเหมือน Eric Clapton ตัวเก่า นะครับแล้วก็แต่ตรงนี้จะต่างจากแบรนด์อื่นทั่วไปก็คือจะมี volume นะครับจะมี volume ที่เป็น volume ของของกีตาร์และ volume ของ amp เพราะว่า ไอ Inspire เนี่ยมันมีลำโพง built-in ด้วยตรงนี้ สิบห้า วัตต์เป็นเป็นเหมือนรังผึ้งเนี่ยครับแต่ว่าจุดที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับสำหรับสำหรับ Inspire ตัวเนี้ย ที่ผมชอบมากๆนะอันนี้จะเหมือน จะเป็นการการการขันคอแบบ กีตาร์แพงๆอ่ะพูดง่ายคือ Shadowski ผมก็ก็ขันแบบเนี้ย คือไม่ต้องมานั่งถอดแต่ก็คือเอา เป็นเหมือนเหมือนเหมือนแท่งเหล็ก ยัดเข้าไปแล้วก็สามารถขันคอได้เลยอันนี้จุดแรกที่น่าสนใจนะแล้วก็จุดตั้งสปริงตรงนี้ขอโทษนะครับตรงนี้มันจะต้องถอด ก็จะมีจุดตั้งสปริงข้างหลังอีกซึ่งสามารถเสียบเข้าไปแล้วขันได้เลยอีก เนี่ย โอ้ยหนักกัน โอเคนะครับก็ เดี๋ยวอินเสิร์ตภาพแล้วกันเพราะว่ามันน่าจะเห็นยาก ก็ ดีหลักๆก็คือในส่วนของแล้วงานงานประกอบอะไรก็ดีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือ งาน fret ดีมากครับงาน fret เป็นแบบกลมๆอ่ะผมก็จะเจอ fret แบบเนี้ย กับกีตาร์แบรนด์แพงๆครับ ก็พูดถึงก็งานก็เนียนมากๆเลยแล้วก็ เดี๋ยวผมพูดถึงเสียงคร่าวๆก่อนแล้วกัน อ่ายังเดี๋ยวมันจะมีเรื่องแอปพลิเคชันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะ อย่างที่บอกตัวนี้เป็นเป็นกีตาร์ single hum นะครับก็เดี๋ยวผมจะทำจะจะ test เป็นระบบ clean tone ไล่ตั้งแต่ ห้าแก๊กตั้งแต่แก๊กแรกที่เป็น neck pickup จนถึง bridge แล้วก็ตัวนี้ตัดคอยได้นะครับผมจะเล่นแบบ แบบแบบไม่ตัดคอยให้ดูก่อนแบบเร็วๆครับอันนี้ก็คือ แก๊กแรกนะครับ แบบไม่ตัดคอยเป็นคอร์ดนะครับ โอเคนี่แก๊กที่สองนะครับ โอเคแก๊กที่สามนะครับ แก๊กสี่นะครับจะ แก๊ก bridge นะครับ คราวนี้อย่างที่บอกกีตาร์ตัวนี้มันตัดซิงเกิลตัดคอยได้ ถ้า ตัดคอยปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น single coil สามตัว อันนี้ก็คือ ใน part เสียง clean คร่าวๆนะครับ คราวนี้ อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือ กีตาร์ตัวนี้มันมีแอปพลิเคชันด้วยสามสามารถทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันของ Enya ซึ่งมันจะเป็นเหมือนอ่าทำได้สี่ preset แบบทิ้งไว้อะครับ ซึ่งอ่ามันจะมีการเปิดเปิดเปลี่ยน เสียงต่างๆได้ด้วยการกด การกด volume ตรงนี้ ไปตามสี แต่ว่าที่ที่น่าสนใจก็คือมันมี footswitch มาด้วยครับ เป็นแบบนี้ ซึ่งผมเชื่อมไว้แล้วนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตตรงนี้มันจะมี มันจะมีสี่ สี่อัน ซึ่งมันก็ก็คือสี่ preset เขียว น้ำเงิน ฟ้า ม่วง อันนี้อันนี้ไม่เห็นหรอก แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวน่าจะไปดูในแอปน่าจะเห็น ไปดูในไปดูในใน สักที่อ่ะน่าจะเห็น <laughs> ดูที่ไหน แต่ว่าอันนี้อันนี้ไม่น่าจะเห็นหรอก คราวนี้อ่าซึ่งผมทำเสียงไว้คร่าวๆสี่แบบ จริงๆทำไว้แบบเดียว เพราะอีกสองแบบไม่ได้ทำเพราะไม่ได้ใช้ แต่ว่าก็จะแต่ก็จะ test ให้ดู อันนี้คือระบบ clean tone ที่ได้ยินมาตั้งแต่ต้นนะครับ ให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะ แล้วก็นี้อันอันอันที่สองอ่ะมันถ้าเกิดในแอปเขาจะเขียนว่าเหมือนเป็นแบบ feel overdrive แต่ว่าผมปรับไว้ ไว้แตกอ่อนมากๆ มันก็เลยจะเหมือนแบบเพื่อพวกเสียง modulation มากกว่า อันนี้นี่ผมทำให้ผมทำให้สอง preset เพราะอีกไอ preset เสียงแตกผมไม่ค่อยได้ใช้ อันนี้เป็นเป็นอันนี้ติดเครื่องเข้ามานะครับ ติดติดแอปเข้ามา เป็นเป็น distortion เนี่ย ผมไม่ได้ใช้อ่ะ แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็น high gain เลย ก็สำหรับผมส่วนตัวผมก็ไม่กล้า recommend เสียงแตกเท่าไหร่เพราะผมเป็นคนไม่เล่น dist เสียงเสียง high gain แล้วก็ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าใน part ของ clean tone อ่ะผมโอเคมากๆ แล้วผมก็ใช้เล่นกับ กับ band ไปแล้วในแนวของผมนะแบบพวกแนว แจ๊สป๊อป smooth jazz เบเกอรี่อะไรเงี้ยครับก็ก็เพียงพอ นะครับก็ ผมคิดว่าถ้าเกิดสำหรับคนที่ที่เล่นเสียงกีตาร์แบบ ไฟฟ้าเป็นหลักมากๆกว่าผมอ่ะผมคิดว่าเขาน่าจะปรับย่านเสียงแตกได้ดีกว่านี้แหละ ก็ รวมๆเป็นกีตาร์ที่พร้อมไปทำงานเลยครับเพราะว่ามันแทบจะแบบเอาจริงๆเนี่ยตอนนี้ที่เพื่อนๆได้ยินนะผมไม่ได้เสียบแจ็คมันเป็นลำเสียงที่มาจากลำโพงลำโพงล้วนๆเลยแต่ถ้าเกิดเสียบสายแจ็คออกไปอ่ะมันก็ระบบ part ลำโพงมันก็มันก็จะตัดไปมันจะ วิ่งตรงไปที่ไปที่แอมป์กีตาร์หรือมิกเซอร์นะครับ กีตาร์ตัวนี้มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ สมมุติว่าเรา เราอ่าเราอยากจะซ้อมเนี่ย มันสามารถเชื่อมลงเป็นระบบบลูทูธเลยเราสามารถเปิด backing track จากพวกสมาร์ทโฟนหรือว่าพวกโปรแกรม ดนตรีที่เป็นโปรแกรม jam track ต่างๆเนี่ยในในแท็บเล็ตเข้ามาที่ตัวกีตาร์ได้เลยแล้วก็แจมไปได้เลยแล้วก็ไอเสียงตรงเนี้ยผมทำเป็นเป็น record ไว้ท้ายคลิปแล้วซึ่งวิธีการ record ผมก็ใช้ ง่ายๆเลยคือตัวกีตาร์ตัวนี้ครับมันจะมีสามารถเสียบเป็น ยู เอส บี Type C เข้าที่มือถือได้เลย เพราะฉะนั้นเสียงที่เพื่อนๆจะได้ยิน ท้ายคลิปเนี่ยของกีตาร์ตัวนี้เป็นการ direct ตรงจากตัวกีตาร์ระบบ ยู เอส บี อ่ะระบบระบบ Type C อ่ะของของมือถือเข้าไปที่มือถือเลย ก็จะได้ฟังคุณภาพเสียงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าผมทำเป็นเป็นอ่าเป็น clean tone ไว้เล่นเป็นเพลง blue jazz ไว้เพลงหนึ่ง นะครับ ก็ส่วนตัวตัวส่วนตัวผมว่ามันมันดีมากๆแล้วก็ กีตาร์ตัวนี้เหมาะกับการไลฟ์สอน คราวนี้สรุปนิดนึงแล้วกันกีตาร์ตัวนี้เหมาะกับใครบ้างผมว่ากีตาร์ตัวนี้ เหมาะกับนักเรียนดนตรีเพราะว่ามันใช้ซ้อมง่ายมันแทบจะ สมสมัยผมผมเรียนมหาลัยอะครับเวลาจะไปซ้อมทีแบบ มันมันต้องไปแย่งแอมอะครับแล้วบางทีแบบ จะสอบอย่างเงี้ยเอาง่ายๆเลยอย่างจะจะจะสอบอยู่หน้าห้องแล้วยังพอ warm ได้เพราะมันจะเพราะมันจะมีลำโพงในตัวใช่ป่ะถ้าเป็นแบบกีตาร์ทั่วไปต้องไปหา amp หรือแบบอาจจะต้องหา ear นะ amp amp ปลั๊กเสียบหูอะไรมันวุ่นวายอ่ะผมว่ากีตาร์ตัวนี้มันดีใช้ซ้อมที่ไหนก็ได้แล้วก็ด้วยระบบ ของการแบบ สามารถเชื่อมต่อกับ backing track อ่ะมันก็ทำให้ยิ่งซ้อมง่ายครับอีก ก็อันดับแรกก็แนะนำนักดนตรี นักเรียนดนตรีครับเอาไปใช้เรียน ได้นะครับได้ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเริ่มต้นจนถึงมหาวิทยาลัยก็เล่นได้นะ แล้วก็สำหรับนักดนตรีกลางคืนเนี่ยก็ ถ้าส่วนตัวผมถ้างานแบบ ถ้างานเร่งด่วนอ่ะตัวนี้ค่อนข้างค่อนข้าง work เลยเพราะว่าเวลาผมไปเล่นนะปกติผมต้อง พกพวกไอ้บอร์ดเอฟเฟกไปอ่ะแต่ถ้าเกิดเป็นงานแบบที่ไม่ซีเรียสมากผมใช้แค่ แอมแค่กีตาร์ตัวนี้กับกับ footswitch ตัวเมื่อกี้ตัวเดียวก็ ลุยได้เลยครับผมมีคลิปที่เล่นด้วยไปดูได้เลยในในไลฟ์ในไลฟ์สดของวงอ่ะก็คือใช้แค่ Enya Inspire กับ Foot Switch เท่านั้นเองนะครับถ้าในกรณีที่เป็นแบบแบบงานไม่ซีเรียสเนาะแต่ถ้าเกิดงานไหนไม่ซีเรียสหน่อยก็อาจต้องยกบอร์ดไปเหมือนเดิม นะครับก็รวมๆก็น่าจะประมาณนี้แล้วก็ดูแลง่ายเพราะมันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งตัว ไม่ต้องระวังเรื่องอากาศมากแต่ก็ยังก็ต้องต่อให้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์หรือไม้ก็ต้องดูแลทั้งคู่แหละครับเพราะว่าเราก็ต้องดูแลกีตาร์เหมือนดูแล คนที่เรารักเนาะโอเค รวมๆถ้าสนใจ product ของทาง Enya นะครับก็ติดต่อที่ Enya Music Thailand นะครับหรือว่าถ้าเกิดในในการกรณีคนพื้นที่ชลบุรีพัทยาแถวบ้านผมเนี่ย ก็ติดต่อที่ Enya Enya Shop ที่ถนนเทพประสิทธิ์คุณเข้ามาจากสุขุมวิทเนี่ยวิ่งตรงไปผ่าน Outlet Mall วิ่งตรงไปจนสุดเส้นเทพประสิทธิ์เลยเจอจะจนจะสุดเส้นอยู่แล้วมันจะมียูเทิร์นฝั่งซ้ายมือจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นก็ยูเทิร์นก็จะเจอช็อป Enya เลยนะครับก็ สนสนใจ product ของ Enya ก็ติดต่อไปที่ Enya Shop หรือว่าหรือว่าหรือว่าแอปต่างๆที่ที่ขายออนไลน์ได้เลยนะครับงี้ผมลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ